สวัสดีครับแชมป์เองครับ และนี่ก็คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีๆเกี่ยวกับโลกของ cryptocurrency และ Bitcoin มาสรุปให้เพื่อนฟังกันครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาอยู่กันในช่วงของการรีวิวเกม NFT นะครับโดยวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมที่ชื่อว่า Gaia Everworld นะครับก็จะเป็นเกมใหม่ที่กำลังที่กำลังจะมีการ list นะครับเข้า Seedify เพื่อทำการ IGO นะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยใน Seedify เองครับราคาเนี่ยก็ต้องบอกว่าร้อนแรงมากๆ จากที่ผมเคยทำคลิปอธิบายไว้นะครับเกี่ยวกับตัว Seedify เนี่ยตอนนั้นเนี่ยราคาน่าจะอยู่ประมาณนี้ครับประมาณสามแถวๆนี้เองนะครับก็ใครที่เคยดูก็ลองย้อนกลับไปดูได้เนาะใครที่ไม่รู้จักการ IGO ที่ Seedify เลยก็ไปดูที่ลิงก์ด้านบนนะครับโดยตรงนี้เนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าเนี่ยตอนนี้ราคาก็คือขึ้นมาแบบเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอย่างที่ผมเคยพูดนะแล้วก็ เหรียญทุกตัวนะครับที่เคยเข้า Seedify เนี่ยก็ต้องบอกว่า moon หมดเลยครับเนี่ยตัวที่มา acknowledge acknowledger นะครับตัวอ่า Hera Arena นะครับตัว Defina ตัว Hero Arena พวกนี้ไปหมดเลยครับแล้วจริงๆเนี่ยตัวที่ไปแบบแรงมากๆเลยคือ Bloktopia เนี่ยนะครับตอนนี้ขึ้นไปสี่ร้อยกว่าเท่าแล้วสี่ร้อยกว่า X แล้วนะครับก็ ลองดูนะครับน่าสนใจมากครับทีนี้ไอเนี่ยเกมตัวนี้ครับก็อ่า Gaia Everworld นะก็จะเป็นตัวใหม่นะครับที่กำลังจะเข้ามาแล้วกันก็เดี๋ยวในอีกเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับเนี่ยจะไม่ถึงจะไม่ถึงสองวันละก็เดี๋ยวผมจะทำการรีวิวในคลิปนี้ให้ฟังแล้วกันนะครับ มาเริ่มกันที่หน้าเว็บไซต์ของตัว Gaia Everworld นะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยทาง Gaia Everworld เนี่ยเขาก็มีออกแบบตัวเว็บไซต์มาแต่ว่าถ้าดูข้างบนเนี่ยนะครับจะมีปุ่ม Home นะครับ White Paper i Team แล้วก็ NFT Sale ตรงนี้เนี่ยตัว White Paper ผมยังไม่เห็นนะครับก็ จริงๆก็บอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับโปรเจกต์ที่ออกมากำลัง IGO แล้ว White Paper ไม่ชัดเจนแบบนี้แต่ว่าจริงๆก็มี Tokenomics เขียนอะไรไว้ระดับหนึ่งนะที่ผมอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับโดยเนี่ยเข้ามาก็จะเจอลักษณะหน้าตาเว็บไซต์ที่เป็นอย่างนี้เนาะเขาบอกว่า Welcome to Majestic World นะครับ of Gaia Everworld ก็ถ้ามองแนวนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนแนวผจญภัยในโลกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่ะเราลองไปดูในส่วนของตัวอย่างเขาดีกว่า โอเค นี่ครับตัวอย่างก็จะประมาณนี้นะครับก็จะเป็นตัวละครเนาะเนี่ยเราก็จะมีอ่ะดูนิดนึงเราก็จะมีในส่วนของค่า stat ใช่ไหมครับข้างล่างอ่ะเดี๋ยวผมขอซูมจอใหญ่แล้วกัน อืมขยายใหญ่ไม่ได้นะครับเนี่ยก็จะมีในส่วนของค่า stat ข้างล่างนะครับเนี่ยก็เป็นตัวละครเหมือนเกมอ่า action อาร์ พี จี นะผจญภัยเนาะเนี่ย แต่ภาพเนี่ยผมผมว่าภาพมันดู ไม่ใช่แนวที่ผมชอบเท่าไหร่เนาะ ก็ลองดูแล้วกันอันนี้ นี่ยังเป็นเหมือนเหมือนเป็นภาพ demo อยู่นะครับยังเป็นภาพแบบไม่น่าใช่ภาพในเกมจริงๆอะนะครับถ้าดูตรงนี้นะเป็นแค่ภาพตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของมีการผจญภัยไปโลกต่าง มีขี่มังกรอะไรอย่างนี้อ่าเราสามารถน่าจะน่าจะ มีระบบการเหมือนเหมือนทำสัตว์เลี้ยงนะครับสามารถที่จะ อ่าทำสัตว์เลี้ยงได้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้ อ่ามีขี่เรือล่องทะเลอะไรแบบนี้ ครับเป็น สามารถจะ breed your Gaia อันเนี้ยเขาก็บอกจะมีตัว Gaia ครับเราสามารถที่จะผสมพันธุ์ได้ มีระบบผสมพันธุ์อ่ะก็เหมือนทุกๆเกมที่ผ่านมาเนาะมีระบบผสมพันธุ์ buy and sell item ได้นะครับนี่ก็จะมีระบบการซื้อของ ก็อาจจะใช้เหรียญในเกมนะครับ เดี๋ยวมันมีระบบ economic อยู่เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง นะครับ มีตัวอ่ามีตัวละครนะครับมาเปลี่ยน costume ได้อะไรได้ ผมไม่ค่อยชอบภาพเลย <laughs> อาจจะอืมโอเค ภาพมันเกมบล็อกเชนเนาะอ่าก็จะมีเหมือน pay to earn ใช่ไหมครับ ก็จะเก็บอ่าเหมือนเก็บไอเทมเก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่น นะครับอ่า coming soon อ่ะ ก็เท่าที่ดูจากตัวอย่างเนาะก็จะเป็นลักษณะของเกมผจญภัยแหละ action อาร์ พี จี อะไรแบบนี้เนาะเก็บของเก็บอาวุธมาขายอะไรแบบนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นไม่รู้ว่าเป็น Open World หรือเปล่านะ เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันนะครับอ่ะทีนี้มาดูตรงนี้นิดนึงข้างล่างอ่ะเขาบอกว่าอ่ะเกมตัวนี้เป็นยังไงก็จะเป็นอ่า New Generation of Game นะครับ ก็จะเป็นเกมที่ build บนบล็อกเชนนะครับ สามารถให้ผู้เล่นเนี่ยเป็นเจ้าของนะครับตัวละครได้จริงๆนะครับ แล้วก็จะเป็นระบบ Pay to Earn นะก็อันนี้ก็ปกติของเกมทั่วไปนะครับอ่ามีระบบอะไร มีระบบ Marketplace ใช่ไหมเขาจะสร้าง Marketplace เพื่อจะมาขายนะครับตัวละครขายไข่ขายนู่นขายนี่ขายนั่นบน Marketplace มีระบบการ breeding ได้เนี่ยก็จะ breeding เป็นไข่นะครับ ก็จะเป็นก็จะเป็นเจ้าตัวไกอาแหละนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนไปข้างล่างเราจะเห็นตัวไกอาอยู่นะครับเนี่ย อ่ะโอเค อ่าเมื่อเลื่อนลงมาก็จะเป็น map เนาะเขาบอกว่า map ก็จะมีครับมีพื้นที่ต่างๆเนี่ยเราสามารถมาอ่านรายละเอียดได้เนาะใครสนใจนะครับเนี่ยจะเป็นพื้นที่ซึ่งถ้าเข้าใจไม่ผิดเราเห็นพื้นที่แบบนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะมีระบบของ land ที่เป็นทาง Metaverse เข้ามาเกี่ยวด้วย ช่วงนี้เกมไหนที่เกี่ยวกับ Metaverse ส่วนใหญ่ก็มักจะมักจะไประดับหนึ่งเลยนะยังไงเนี่ยก็ลองดูไว้แล้วกันนะครับเขาบอกว่าก็จะมีหลากหลายเผ่าพันธุ์อยู่ในนี้ครับเดี๋ยวเราจะมีโซนพื้นที่ที่เป็นอาจจะเป็นทะเลทรายเป็นป่าเป็นภูเขาใช่ไหมครับเป็นโซนน้ำเป็นน้ำแข็งเนี่ยเป็นป่าอะไรเงี้ยก็ลองดูนะครับนี่เหมือนจะเป็นเหวเนาะเนี่ยครับอ่ะเลื่อนลงมาเขาก็บอกว่าก็จะมีหลายเชื้อชาตินะครับก็จะมีหลายเผ่านะมีเผ่าที่เป็นแบบอย่างนี้อาจจะเป็นอ่า warrior นะครับมีนักเวทอ่ามีโจรสลัดมี pirate นะครับมี Ice Queen ซึ่งอาจจะเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยก็น่าจะอยู่ตามโซนต่างๆ แล้วก็จะมีเจ้าพวกแบบเนี่ยครับไอเนี่ยตัวไกอาอย่างเงี้ยครับ Forest ไกอามีไฟ Bat ไกอาอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตัวพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เราอาจจะต้องเอามาผสมกัน ซึ่งผมยังไม่รู้ระบบการเล่นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแต่ละตัวก็น่าจะมีความสามารถที่ต่างกันเป็น NFT นั่นเองนะครับเลื่อนลงมา ทีนี้นะครับเขามีข้างล่างเนี่ยเขาจะเขียนว่าเนี่ย Advanced Game Technology and Crypto Wallet นะครับก็จะมีในส่วนของตัว Utility ทรี ดี เขาบอกว่าเนี่ยก็จะเป็น Gaia World เนี่ยจะปล่อยออกมานะครับในรูปแบบของ ทู ดี และ ทรี ดี พี วี พี อืม อาจจะเป็นแบบนี้คือช่วงแรกเนี่ยน่าจะยังไม่ใช่ในรูปแบบเกมที่เราเห็นตรงนี้ เขาน่าจะปล่อยในแบบของ ทู ดี ออกมาก่อน ร้ายเหมือนกันนะ เอามาซ่อนไว้อยู่ตรงนี้นะครับ ปล่อยตัวอย่าง ทรี ดี ออกมาแต่มาปล่อย ทู ดี ตรงนี้ อ่ะโอเค อันนี้อันนี้หักคะแนนนิดนึงแล้วกัน ถือว่าถือว่าแบบไอ้นี่นิดนึงนะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่ะมีระบบ ranking system มีอ่า machine แสดงว่ามันมีระบบการในช่วงแรกเนี่ยไอ้เรื่องของ land นะครับ แล้วก็เรื่องของตัวที่เป็น open world ตรงนี้ยังไม่มีนะครับ ยังจะเป็นตัวคล้ายๆลักษณะของการ พี วี พี อยู่ เป็นแบบเหมือนสู้กัน หนึ่งหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Unreal Engine อ่าใช้ Unreal Engine นะ เนี่ยครับ ก็จะเป็นเกม Gaia เนี่ย ก็จะเป็นใช้ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อ่า ก็จะ build on Unreal Engine นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ Metaverse ก็เนี่ย ผู้เล่นก็สามารถที่จะไปได้ที่ไหนก็ได้นะครับใน Gaia World แล้วก็จะมี quest ให้ทำ มี พี วี พี มี พี วี อี อะไรแบบนี้ นี่นะคือ phase แรกอ่ะจะเป็น phase ทู ดี ก่อน แล้วก็จะมา phase ที่ สอง แล้วก็ตัว Gaia เนี่ยครับ ก็จะ build บน Polygon นะครับ Polygon Chain อืมอยู่บน Polygon Chain ก็แสดงว่าณปัจจุบันน่าจะเป็น Ethereum นั่นแหละนะครับอ่ะมาดู Partner Strategy Partner มาดูในส่วนของตัว Investor ดีกว่านะครับ Strategy Investor เนี่ยก็เยอะนะครับนี่เนาะก็ถือว่าเยอะทีเดียวอ่ามีอ่ามี เอ็ม อี เอ็กซ์ ซี อันนี้ก็ เอ็ม อี เอ็กซ์ ซี Global ก็จะเป็นตัวแพลตฟอร์มอ่า Exchange ใช่ไหมครับ Exchange ก็โอเคอยู่ นี่ก็เพิ่ง list ตัว Valina ไป ผมเคยรีวิว Valina นะครับ ไปดูได้นะแล้วก็จะมีในส่วนของอืมมี Pluto Digital โอเค มี Seedify ปกตินะครับ เนี่ยก็จะมีข้างล่าง ข้างล่างนี้ก็เป็นกลุ่มของแนวพวก IGO หมดเลยนะครับ ก็มีครบเลยนะ เกือบครบเลยนะครับ ก็ถือว่า Investor เยอะพอสมควรนะ แต่ก็อืมผมไม่ค่อยรู้สึกชอบหน้าเว็บไซต์เขาเท่าไหร่เนาะดูข้อมูลน้อยแล้วก็บางอย่างดูแบบเนี่ยโชว์ตัว ทรี ดี แต่ว่าแต่ว่าแบบแบบแรกคือออกเป็น ทู ดี เนี่ยเป็น พี วี พี ก่อน ก็ไม่รู้จะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อาจจะเป็น ทู ดี Fighting กันเหมือนจะตัวละครสู้เป็น Turn Based อย่างเงี้ยหรอในแบบแรก ต้องมาดูนะครับ โอเค ทีนี้มาดูกันในส่วนของ White Paper ซึ่งยังไม่มีนะครับหักหนึ่งคะแนนนะครับ ตอนนี้หักหลายคะแนนแล้วนะ ในส่วนของทีมอ่ะทีมก็ไม่ได้เปิดหน้าจริงมีแต่ชื่อนะครับ ไม่ได้เปิดหน้าจริงก็ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันประเทศอะไรนะ ก็ยังอ่ะอันนี้อาจจะยังไม่อะไรเท่าไหร่นะครับอ่ะทีนี้ก็จะมีหน้าในส่วนของหน้า NFT Sale นะครับ ซึ่ง NFT Sale ของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เข้ามาตรงนี้เนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเนี่ยครับมามิ้นตัวละคร NFT ที่เป็นตัว Gaia แบบนี้ได้ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเรากดมิ้นแบบนี้ไปนะครับ เราจะได้ตัวละครเนี่ยเตรียมไปไว้เล่นในเกมด้วย แต่ว่าแต่ว่าไอการมิ้นตรงนี้เหมือนก่อนหน้านี้เขามิ้นไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับเขามิ้นไปสักพักแล้วดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็ยังจะมิ้นไม่ได้นะครับก็เนี่ยปะไม่มีไม่มีให้มิ้นต้องมารอดูครับว่าเขาจะเปิดอีกทีช่วงไหนถ้าใครอยากมามิ้นนะครับ ก็เป็นกระเป๋าของ Ethereum ได้เลยนะครับมา login เข้าไปได้เลยนะครับในส่วนของการมิ้น Gaia ซึ่งตอนนี้ กลุ่มแรกที่มิ้นออกไปแล้วนะครับ ก็จะไปอยู่บน OpenSea ก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับนี่เนาะ Gaia Elite Club นะครับก็ตรงนี้เลยนะครับนี่เนาะปึ๊บนี่ถือว่า volume การเทรดไม่ได้เยอะ หก Ethereum เองสำหรับเกมเกมหนึ่งนะ volume ไม่ได้เยอะแสดงว่าก็ไม่ได้popular อะไรสำหรับตัว NFT ตัวนี้นะครับ เท่าที่ดูมาตั้งตอนนี้ผมยังให้คะแนนเกมเนี่ยอยู่ที่ระดับกลางไปทางค่อนข้างอ่อนๆนะ นึกออกปะกลางไปทางค่อนข้างอ่อนๆไม่ได้ดูดีอะไร ผมมองว่าอย่างโปรเจกต์ก่อนหน้านี้ผมเคยพูด Bloktopia พวกอ่า Defina Hero Arena พวกนั้นผมว้าวกว่าเยอะ แต่เกมนี้ผมดูว่าอ่อนๆนิดนึงอ่ะนะครับ มาดูกันในส่วนของ tokenomic ของมันนิดหนึ่งนะครับเนี่ยก็จะเป็นตัว tokenomic ที่อยู่ในเกมนะ ตัวเหรียญเอ่อเหรียญของเขานะครับก็จะมีลักษณะอยู่ สอง เหรียญ จะมีเหรียญที่ชื่อว่า Gaia แล้วก็ที่เหรียญที่ชื่อว่า จี พี พี นะครับ โดย Gaia เนี่ยจะเป็น utility token นะครับ เป็น utility token ซึ่งจะเป็น อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ ก็จะรันอยู่บน Ethereum Chain และเดี๋ยวก็จะไปอยู่บน Polygon ด้วยนะครับ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันจะไปเมื่อไหร่ แต่ตอนนี้ถ้าซื้อมันก็จะอยู่บน Ethereum นะครับ แล้วก็ตัว governance คือเหรียญเหรียญนี้ก็เอาไปใช้อะไรครับ เป็น governance right มีสิทธิ์ในการโหวต เป็นตัวเอาไปซื้อเป็น currency ใน marketplace ก็จะเอามาใช้ในการเนี่ยครับ ซื้อตัว warrior ในเกม ซื้อ land อ่ะ มีระบบ land จริงๆด้วย ซื้อ land นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ตัวจะเป็นตัวระบบของที่เป็น Metaverse นะครับ โอเค เลื่อนลงมาเหรียญ Gaia เอามาทำได้อีก เอามา stake ได้นะครับ ก็เดี๋ยวดูแล้วกันได้เหรียญมาอาจจะเอามา stake ได้ แล้วก็เนี่ยครับก็ดู circulation ของมันนิดนึงนะครับ ว่ามันไปอยู่ที่ใครอะไรยังไงบ้าง โดยถ้าดูจริงๆเนี่ย เหรียญค่อนข้างจะ tokenomic โอเคอยู่นะ ถ้าดูจากลักษณะของเหรียญที่ไปอยู่เนี่ย ก็คือจะมาอยู่ที่ pay to earn กับ stake reward ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย คือครึ่งหนึ่งเนี่ยจะมาอยู่ที่การที่จะต้องเล่นเกมกับการ stake อย่างเดียวเลย ก็จะปล่อยมาทีหลัง แต่ส่วนใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ในส่วนของตรงที่เป็นรอบแรกเนี่ยที่เป็นเหมือนพวกกลุ่ม private sale กลุ่ม IGO อะไรเงี้ย แล้วก็จะมี strategy sale ด้วย พวกนี้เนี่ยประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ กลุ่มนี้ถือว่าจะว่าเยอะไหมก็ ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากกลางๆนะครับ เนี่ยแล้วก็มีมี advisor หกเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไป public sale อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง แต่ว่า public sale หนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอืม ในขณะที่พวกนี้ออกมาก่อนนะเนาะ อย่างนี้ราคาก็ เพราะว่าอันนี้ สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมแต่ public sale หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่รู้ว่าราคาเป็นไง มันขึ้นอยู่กับวิธีการปล่อยนะครับเดี๋ยวต้องไปดูวิธีการปล่อยเหรียญของเขา อันนี้ผมก็ยังแบบกลางๆนะไอ้ส่วนของ tokenomic ตรงนี้ ทีนี้อ่ะมาดูกันในส่วนของ G อีกเหรียญหนึ่งเหรียญแรกเนาะก็จะเป็นเหรียญ Gaia ซึ่งเอาไป stake ได้ไปซื้อของใน Marketplace ได้ อันนี้อันที่ หนึ่ง แล้วก็เหรียญต่อมาก็คือจะเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญเขาเรียกว่าเป็น in game currency และ in game currency แล้วก็คือเหรียญ จี พี จี จี พี นะครับเหรียญ จี บี พี เนี่ยก็อยู่บน อี อาร์ ซี ยี่สิบ ขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าแต่ว่ามันจะอยู่บน Layer ทู ครับ ก็จะเป็น Side Chain ที่เขาอาจจะสร้าง chain ของตัวเอง เพราะว่าอะไรครับ อาจจะเป็นในลักษณะของเหรียญตัวนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเหรียญที่ใช้ในเกมใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราต้องใช้ในการแลกเปลี่ยนแบบนี้แล้วมันเสียค่าธรรมเนียมตลอดเนี่ยแล้วมันอยู่บน Ethereum ด้วย มันอาจจะส่งผลให้ราคาของการพวกค่า fee ค่าแก๊สมันสูง เขาก็เลยไปสร้างบน chain ของตัวเองที่เป็นอ่าอ่า Layer ทู นะครับเนี่ยแล้วก็จะทำให้ transaction มันเร็วขึ้น speed เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เหรียญตัวนี้เนี่ยเหรียญ จี จี พี เนี่ยก็ใช้ในการที่จะผสมพันธุ์ตัว Gaia ได้ breed นะครับ แล้วก็จะอัปเกรดตัว skill ของตัว Warrior เราได้นะครับเนี่ยเนาะแล้วก็เหรียญนี้ได้จากอะไรได้จากการที่ต่อสู้ชนะ แล้วก็เมื่อเราเอาเหรียญเนี่ยครับไปทำการอัปเกรดตัวละครหรือว่าอ่า breeding แล้วใช่ไหมมันจะถูก burn แบบถาวรเลย ก็คือ burn ไปเลยนะครับ burn ทิ้งแบบถาวรไปเลยนะครับก็โอเคแหละ ก็ต้องมาดูว่าเขาจะวางได้ดีแค่ไหน tokenomics ก็ทั่วไปครับมี สอง เหรียญเหรียญ in game กับเหรียญที่เป็น governance token ใช่ไหม governance token stake ได้ซื้ออะไร marketplace ได้ก็มีมูลค่าขึ้นมา เหรียญในเกมก็ผลิตได้จากการเล่นเกมอะไรไปสู้ชนะอะไรชนะ แล้วก็ไป burn จากการผสมพันธุ์การอัปเกรด warrior ก็ประมาณนี้ ทีนี้ในรายละเอียดเกมเนี่ยต้องบอกว่าเกมรายละเอียดน้อยมาก เท่าที่ปล่อยมาตอนนี้นะครับ ก็ยังรู้สึกว่าโปรเจกต์นี้นะ ผมให้คะแนนอยู่ถ้าให้เต็มสิบเนี่ย ผมให้อยู่ทางต่ำๆกว่าสี่เลย ต่ำๆกว่าสี่ประมาณสี่อ่ะเออคือ หลุดค่าเฉลี่ยที่ควรจะดีขึ้นมานิดนึง ทีนี้อ่ะพูดถึงในเรื่องตัวเกมเรื่องตัวระบบอะไรแล้วนะ ที่ผมให้ประมาณแค่สี่เนี่ย คือไม่ได้มองว่าดีเลย แล้วก็อืมผมไปดูในส่วนของ community ก่อนแล้วกัน community เขามีที่ไหนบ้าง มีใน Discord นะครับ Discord ก็ตอนนี้มี member สองหมื่น กว่าคน ที่นี่ถือว่า Discord member เยอะนะครับ ก็ใครสนใจจะลองเข้ามาพิมพ์คำถามอะไรก็ลองดู Discord ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะ Discord ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับสำหรับ Discord นะ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะแต่ว่าผมไม่อยากอยู่ละ ผมอยู่เยอะไปละนะครับ ผมไม่อยากอยู่ละอ่ะ อันนี้สำหรับตัว Discord แล้วก็มาดูต่อมาในส่วนของ Twitter นะครับ Twitter เอ่อ Telegram Telegram หมื่นเจ็ดร้อย หมื่นเจ็ดพัน หมื่นเจ็ดพัน ถือว่าไม่เยอะนะ น้อยนะครับ จะกลางๆเนี่ย ผมว่าควรจะขึ้นมา สามสี่ หมื่นขึ้น อันนี้ถือว่าไม่เยอะนะครับใน Telegram แล้วก็มีที่ไหนอีก มีในส่วนของเอ่อ Twitter นะครับ Twitter Twitter ตอนนี้มี สามหมื่นแปดพัน นะครับ กลางๆแบบนี้กลางๆนะครับ เนี่ยก็มีอะไรน่าอัปเดตไหม ก็ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่เนาะ ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับ อืม โอเค ก็มองว่า community อยู่ในระดับกลางๆนะครับ ไม่ได้ดีไม่ได้อะไรมากอ่ะทีนี้มาเรามาดูกันในส่วนของ detail นะครับ ที่จะมีการ IGO ดีกว่านะครับ ก็จะเนี่ยครับ ก็จะเป็นตัว IGO บน Seedify ในวันที่ หนึ่ง นี้นะครับ ก็ประมาณเนี่ยไม่ถึง สอง วันแล้วเนี่ย แล้วก็ allocation เนี่ยก็ประมาณ สามร้อย สามแสนเหรียญนะสามแสนเหรียญ แล้วก็สำหรับทั้งหมดนะ ราคา IGO price อยู่ที่ ศูนย์จุดหก ทีนี้ในเรื่องของ vesting time เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการ list ที่ไหนก็แล้วแต่เนาะเขาก็จะมีการปล่อยเหรียญเรามาทันทีเลยตอนแรกเลยนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะปล่อยทีละอีกละยี่แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทุกๆเดือนก็จะปล่อยอีกทีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งถือว่าก็กลางๆเหมือนกันไม่ได้เยอะ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็จะมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมตรงเว็บไซต์นี้ก็ได้เนาะเนี่ยเข้าไป Seedify ก็มีสรุปอะไรไว้ระดับหนึ่งนะแต่ก็จะคล้ายๆที่ผมพูดมาในเว็บไซต์นั่นแหละนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาอัปเดตสั้นๆแล้วกันนะครับ ในส่วนของเกม Gaia ก็ลองดูแล้วกันว่าอยากจะ IGO ไหมส่วนตัวผมก็ลงลงไปเถอะนะครับ IGO นะสำหรับผมนะก็รู้สึกว่าเออก็อันนี้เอามาแชร์ให้ฟังแล้วกันว่าเอ่ออย่างผมเองเนี่ยถ้าเจอในลักษณะนี้เนี่ยตัวผมอาจจะอาจจะไม่ได้ถ้าเกิดสมมติราคามันขึ้นไปก็อาจจะไม่ได้คิดว่าจะถือ เพราะว่าเราอย่างที่บอกเมื่อกี้พอผมวิเคราะห์เกมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเกมนี้ผมค่อนข้างให้คะแนนแบบต่ำๆแล้วก็ส่วนตัวไม่ได้อยากจะเล่นอะไรมันไม่ได้ดูน่าเล่น เท่าไหร่เลยนะครับ ก็ยังไงก็ลองดูแล้วกันสำหรับเกมนี้แล้วก็ในส่วนของเร็วๆนี้นะครับ ก็ทาง Seedify ก็จะมีเกมออกมาอีกเพียบเลยครับ ก็เนี่ยครับก็จะมีในส่วนของ Acknowledger ได้ไหมที่ตอนนี้ขึ้นไปก็ ยี่สิบเอ็กซ์ เรียบร้อยแล้วนะ ราคาณปัจจุบันแล้ว ยี่สิบเอ็กซ์ แล้วก็ไปลองเช็คกันดู แล้วก็เนี่ย Gaia ก็จะวันที่ หนึ่ง นี้อีก สอง วัน แล้วก็จะมีส่วน Good Game Guild ไอ้ตัวนี้น่าสนใจนะครับ แล้วก็มี Scotty Bear นะครับ มี Thai Heart ผมมารอไอ้เจ้าเนี่ยไอ้ Thai Heart เนี่ย Thai Heart เนี่ยดูดูดีนะครับนะก็จะมีเกมมาต่อมาอีกเยอะเลยนะครับ ก็ลองดูแล้วกันเนี่ยมาจัดสรรดูนะครับเนี่ย IGO Calendar ก็มาดูได้ที่ Seedify นะครับ ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าราคา Seedify เนี่ย move มากๆ ดังนั้นเนี่ยโอ้ขึ้นไปเจ็ดเหรียญอีกแล้ว ดังนั้นเนี่ยคนจะเพิ่ม tier ก็ต้องระวังด้วยนะ อันนี้ผมเตือนไว้ก่อน แล้วสำหรับคนที่แบบมีอยู่แล้วก็เน้นครับ IGO เนี่ยเหมือนมันเหมือนเป็นเงินฟรีเลยอะ่ะก็ลงลงไปเถอะครับ ลงนิดๆหน่อยๆ แล้วก็แบบได้มาแล้วก็รีบ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้คิดจะถือเล่นเกมนั้นเลยก็ขายทิ้งขายทิ้งไปนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าแค่ถือเหรียญอย่างเดียวเอสฟันเนาะถือมาตั้งแต่ยาวๆนานอย่างเงี้ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นสำหรับวันนี้แล้วกันนะครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับ สวัสดีครับ